นางศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เข้าร่วมการประชุมคณะมนตรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนัดพิเศษ เรื่องการเจรจา กรอบข้อตกลงเศรษฐกิจอาเซียน ครั้งที่ 2 ในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ในห้วงการประชุมผู้นำอาเซียนครั้งที่ 47 เพื่อเดินหน้าผลักดันนโยบาย Quick Big Win โดยยกระดับสภาพแวดล้อมด้านดิจิทัลสำหรับภูมิภาคอาเซียน โดยคุณศุภจีค่ะได้แสดงบทบาทในการประชุม ในการยกระดับสภาพแวดล้อมด้านดิจิทัลในภูมิภาคอาเซียน โดยมีวาระสำคัญ คือการผลักดันการเจรจาข้อตกลงเศรษฐกิจดิจิทัลอาเซียน หรือว่า DEFA ซึ่งไทยในฐานะประธานคณะเจรจา ได้ขับเคลื่อนให้เกิดข้อสรุปที่เป็นรูปธรรมอย่างมีนัยสำคัญ พร้อมเสนอให้ที่ประชุม ตัดสินใจประเด็นคงค้างในระดับนโยบาย และกำหนดกรอบเวลาเพื่อเร่งรัดการเจรจาให้เสร็จสิ้นภายในไตรมาสแรกของปีหน้า ก่อนลงนามข้อตกลงอย่างเป็นทางการในปี 2569 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ความตกลง DEFA นะคะจะเป็นกรอบความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัลที่ทันสมัยครอบคลุม แล้วก็รองรับการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจระบบดิจิทัลของอาเซียนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นในเรื่องของความสามารถในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกอย่างไร้รอยต่อ การสร้างความเข้ากันได้ระหว่างระบบต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและลดต้นทุนสำหรับการค้าและการลงทุน นอกจากนี้เนี่ย DEFA นะคะก็ยังมุ่งสร้างเสริมในเรื่องของความแข็งแกร่ง แล้วก็ความยืดหยุ่นให้กับเศรษฐกิจดิจิทัลของภูมิภาค พร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้เข้าถึงตลาดภูมิภาคได้อย่างเท่าเทียม และแข่งขันกันได้มากขึ้นด้วยนะคะ ในการบรรลุข้อตกลง DEFA นั้น DEFA นะคะคาดว่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจอาเซียนอย่างมีนัยสำคัญ โดยเศรษฐกิจดิจิทัลของภูมิภาคอาเซียนก็มีการเติบโตเกือบ 30%คิดเป็นมูลค่า 2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ภายในปี 2573 พร้อมยกระดับอาเซียนสู่ศูนย์กลางเศรษฐกิจดิจิทัลที่เชื่อมโยงครอบคลุม และยั่งยืนในเวทีโลกด้วยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยการจัดทำ DEFA ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลัก และก็การของแผนงานบันดาเสรีเบกาวัน เพื่อผลักดันการเปลี่ยนผ่านสู่เสรีของเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียนอย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหลังปี 2568 และสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังสถานการณ์โควิด -19 โดยอาเซียนนั้นได้เริ่มการเจรจา DEFA มาตั้งแต่ปี 2566 แล้ว